มันผู้ฮ้ายหน้าตาบ่ดี บ่มีตังใช้ ใจนางก็เลยเปลี่ยนไป ไปหาคนใหม่ที่เขามีกว่า ยอมรับว่าอ้ายมันจน ที่น้องหน้ามนต้องขอจากลา ยอมรับบุญวาสนา ที่เราเกิดมาบ่ได้คู่กัน วาสนาของอ้ายมันจน ที่น้องหน้ามนถิ่มอ้าย อ้ายก็เข้าใจ คนมันบ่มีเฮ็ดดีปานใดก็บ่ได้ใจ สถานะที่ถิ่มไว้ให้ คือคนของใจนั่นบ่คนดี